คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้เทคนิคพิเศษเพื่อทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานั้นดูแพงขึ้นมานะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นติวเตอร์หรือว่าเป็นอาจารย์สอนทั่วๆไปนะครับ ก็จะใช้ iPad ใช้ iPhone หรือสมาร์ทโฟนในการเขียนขีดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ trick ในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราที่มีอยู่นะครับ ให้เป็นกระดานสำหรับเขียนสอนนักเรียนนะครับโอเคนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้ Epic Pen นะครับ Epic Pen คืออะไรครับ Epic Pen ก็คือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งครับที่ใช้สำหรับ การเขียนนะครับหรือการบรรยายนะครับด้วยคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ epicpen นะครับ .com นะครับสำหรับดาวน์โหลดตัว เต็มหรือตัวทดลองใช้นะครับสำหรับท่านที่อบรมในคลาสนี้นะครับก็จะทำการเตรียมโปรแกรมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าจะไม่พูดถึงในวิดีโอนะครับเพราะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับโอเคนะครับ ท่านก็ไปดาวน์โหลดตัวทดลองใช้มานะครับ มันทำอะไรได้บ้างครับมันก็สามารถที่จะเขียนนะครับบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับสามารถประชุมบรรยายแล้วก็เขียนบรรยายได้เลยนะครับนี่ครับ โดยจะต้องมีกระดานนะครับตัวนี้นะครับ ต่อไปครับมาพูดถึงเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองนะครับ ถ้าเป็นตัวฟรีที่ท่านสามารถโหลดได้จากเว็บไซต์นี้นะครับท่านก็จะสามารถเขียนได้ลบได้ไฮไลท์ได้นะครับ screenshot ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสีให้16สีนะครับ แต่สำหรับถ้าท่านเสียเงินนะครับเป็นตัว Pro นะครับมันจะ unlock ทุกอย่างให้นะครับที่ราคา 17.50 เหรียญนะครับต่อการ install 1 ครั้งนะครับ มันก็ทำได้เหมือนกันครับเขียนได้ลบได้ไฮไลท์ได้สกรีนได้ทำ text to ได้นะครับลูกศรได้แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ whiteboard และ blackboard สำหรับไว้เขียนนะครับไว้บรรยายนะครับเพราะนั้น ท่านก็ไปซื้อนะครับหรือว่าติดตั้งตัว Tryout นะครับสำหรับคอร์สนี้ก็ไปดาวน์โหลดตามลิงก์นะครับมีวิธีการอยู่นะครับถ้าท่านไหนที่ทำไม่ได้ก็หลังไมค์มานะครับ โอเคครับ ท่านก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับท่านก็จะได้เครื่องมือแบบนี้ขึ้นมาครับนี่ครับมันสามารถย่อนะครับ นี่ครับเก็บได้นะครับ ลองความสามารถแรกให้ดูก่อนนะครับ ลูกศรนะครับอันนี้ก็คือเป็นโหมดปกติทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นดินสอครับในโหมดของ pen นะครับจะมีไฮไลท์นะครับอย่างนี้นะครับสามารถเขียนได้เลือกสีได้นะครับ นี่ครับนี่เลยเขียนหน้าจอได้เลยนะครับ นี่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านมีไฟล์ PDF จะบรรยายนักศึกษานะครับ สมมุติว่าท่านมีไฟล์ PDF ในการบรรยายนะครับ ท่านก็โหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วท่านก็เลือก ที่ตัวไฮไลท์นะครับ นี่นะครับ เลือกสีตามที่ท่านต้องการนะครับผมเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ สมมุติว่าท่าน มีอะไรก็ท่านก็ ตรงนี้เลือกจุดนะครับปั๊บนะครับ แล้วท่านก็ วงนะครับบรรยายไปนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยทำแบบนี้ได้นะครับ ถ้าจะให้เลื่อนก็ปั๊บนะครับ เลื่อนต่อนะครับ นี่ครับ ปั๊บท่านจะบรรยายอะไรไปลบตรงนี้ไม่ได้ก็ลบนะครับ ลบไปนะครับ แล้วก็ มาถึงตรงที่ท่านจะบรรยายใช่ไหมฮะท่านก็ปื๊ดนะครับ สมมติตรงนี้นะครับ เราก็เลือกดินสอนะครับปั๊บนะครับ บรรยายขีดนะครับ แบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับปื๊ดนี่ครับ ท่านก็บรรยายไปนะครับ ใช้เครื่องมือไปนะครับ โอเคครับ เครื่องมือต่อมาครับ เส้นนะครับ เส้นก็จะมี arrow แบบนี้นะครับนี่ครับ เวลาท่านบรรยายท่านก็ว่าไปนะครับ คลิกลูกศรพับเลื่อนหน้าต่อไป อันนี้ไม่เอาเราก็ลบนะครับ นี่ครับ นี่การทำงานมันก็จะจับหน้าจอแบบนี้ครับไปเรื่อยๆฮะอาจารย์สมมติอาจารย์จะ อธิบายรูปโมเดลตัวนี้นะครับ ก็เลือกนะครับ นี่ครับใหญ่ไปลดนะครับ นี่นะครับ แม่เขาก็ลบนะครับ โอเคนะครับ เครื่องมือต่อมาก็คือการย่อขยายของขนาดปากกานะครับ อันนี้เป็น undo นะครับ อันนี้เป็น clear screen นะครับปุ๊บกดเลยนะครับ อันนี้คือไฮไลท์สำคัญครับ ตัวนี้นะครับไฮไลท์สำคัญก็คือถ้าท่านไม่ใช่ตัวโปรนะมันก็จะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ลองกดดูนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกระดานฮะกระดานสำหรับให้ท่านเขียนเลยครับ นี่ มีประโยชน์มากนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ เขียนไปนะครับ เพราะนั้นการที่จะเขียนตรงนี้ได้ท่านก็ต้องมีปากกานะครับ ปากกากับแป้นรับนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ โอเคผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพราะนั้นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ท่านต้องมีก็คือตัวนี้ครับ กระดานนะครับ กระดานกราฟิกนะครับสำหรับเขียน เช่น ยกตัวอย่างเช่นยี่ห้อ Wacom ยี่ห้อตัวนี้นะครับ เป็นไซส์ขนาด 8.3 คูณ 5.7 คูณ 0.3 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 กว่าบาทนะฮะอาจารย์ ก็ใช้สำหรับ USB Type A นะครับ ถูกมากครับ ตอนนี้ 1,700 กว่าบาทนะครับ ก็น้ำหนักในการเขียนหรือว่า Active Area Small อะไรประมาณนี้อาจารย์ก็ไปอ่านสเปคดูเอาเองนะครับ แต่แนะนำว่า ถ้าจะสอนด้วย Epic Pen เนี่ยควรจะมีกระดานตัวนี้ไว้ 1 ตัวนะครับ อันนี้อันที่ 2 ครับรุ่นนี้คือที่แนะนำก็คือมันเป็นบลูทูธนะครับบลูทูธในการเชื่อมต่อ เพราะนั้นถ้าท่านมี MacBook มีอะไรเงี้ยท่านก็ใช้บลูทูธในการเชื่อมต่อเลย อันนี้ 7 นิ้วครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้ 3,000 หรือ 2,500 ประมาณนี้ฮะอาจารย์ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนฮะท่านก็สามารถแทรกรูปภาพได้อะไรได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมาแนะนำว่า Epic Pen มันสามารถทำได้แบบนี้นะครับ ถ้าท่านใช้ตัวนี้คล่องแล้วก็มีกระดานขีดเขียนเนี่ย มันจะทำให้คอร์สของท่าน การบรรยายของท่านดูดีขึ้นมาอีกครับ ลองฝึกดูนะครับ